ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง
สำหรับนะครับ
ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข
องค์
ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
กันพี่น้อง ท่านใด
ครับมื้อวันพุธ
ทำบุญ
นะครับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ดพยหกเจ็ด
ผู้สูงอายุ
ลาวพัฒนาออก
ผู้พิการ
หกสี่หนึ่ง
ผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่น้องมารับผ้าห่ม
สี่แปดศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะ
งบประมาณนี้นะครับ
ครับชุด
ขอประชาสัมพันธ์ให้พ่อใหญ่
ที่พ่อแต้มสรุปให้เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ
นะครับผู้ที่ อยู่ในเกณฑ์ผู้สูงอายุ
นะครับ หนึ่งพี่น้องมีสองคะแนนกับมาได้พี่น้องเด้อหนึ่ง
ผู้ป่วยติดเตียง
แปดกับมาเนาะพี่น้องเนาะ
ใน
ครับเด่นสี่กับมาสี่
หนาวเข้าที่จะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้
นะครับ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนอง
ร่องศูนย์กับสามกับเก้ากับมาศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ
ทะเบียนตั้งแต่วันที่
เอาไผ่โศกไผ่มันพอแต้มก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะ
สิบเก้าพฤศจิกายนนั่น
ครับส่วนของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาพี่น้อง
เป็นมือสุดท้ายของการลงทะเบียนรับผ้าห่มกันหนาว ขอประชาสัมพันธ์พี่น้อง
นี่ครับ
ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ท่าน
บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้าเก้าบอมานะพี่น้อง
ในหลักในเกณฑ์
ครับชุดวิ่นนะพี่น้องเด้อ
ปีขึ้นไป
ขันจับเบิดก็สิมีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะพี่น้องเนาะ
ป่วยติดเตียงนะครับ
ครับพ่อแต้มบ่ได้จับให้หนึ่งนะครับ
หรือบัตรผู้พิการ
เอามื้อนี้มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าได้ตัวใดนะครับ
ลงแจ้งความประสงค์กับทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลัก
โอ้ มีงานเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยท่านนายกสุขสาธรท่องใหม่และทีมงานบริหารกับคนจะได้เล่งเห็นและโดยความเป็นห่วงความปรารถนาดีกับบ้านเข้าจะเริ่มหนาหนาวแล้วนะครับเมื่ออื่นนะครับเป็นมือสุดท้ายนะครับพอใหญ่ใหญ่ทางไหนก็สะดวกนะครับ
ครับวันศุกร์นะพี่น้องเนาะ
ที่ไหนก็สะดวกให้ลูกให้หลาน
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
แค่นะครับสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ให้ตัวแทนนำเอกสารกลับไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองรักนะครับในมืออื่นเป็นมือสุดท้ายในการลงทะเบียน เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของเจ้าของนะครับถือว่าเป็นโครงการดีๆกลับมาให้พี่ให้น้องกับทางสมาชิกอบต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับผมก็ได้เล่นเห็นความสำคัญกับด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดีของพี่น้องชาวบ้านสะงวยทั้งสามหมู่นะครับที่อยู่ในหลักในเกณฑ์ที่ผมแจ้งไปโดยเบื้องต้นนะครับให้นำบัตรประชาชนและบัตรผู้พิการนะครับให้นำไปที่
อืม
สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลักนะครับเพื่อไปรับผ้าห่มไผ่หนาวนะครับถัดไปก็สะดวกให้ลูกให้หลานไปแทนนะครับถัดไปว่าท่านไปกับประชาสัมพันธ์นะครับมืออื่นจะเป็นมือสุดท้ายนะครับพี่น้องนะครับมืออื่นมือสุดท้ายนะครับจนหอดเวลา สิบหกนาฬิกา ลงทะเบียน เมื่อได้จำนวนแล้วผมก็ตั้งสิหาของมาแจกพี่น้องแต่ละหมู่บ้านนะครับอันนี้กับประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ยังบ่ลงทะเบียนครับสำหรับผมก็ขอยุติการใส่เสียงลงแต่เพียงแค่นี้ขอบคุณครับกราบสวัสดีครับ
ครับ
นี่ คือว่า แต่ละหมู่บ้านนะครับ แจกเราให้นี่นะ อายุหกสิบบวกหกสิบปีขึ้นไปนะครับ ที่นี่ไขมันหน่อยก็ไปกระทั่งกันหนาว บัตรประชาชนเด้อสำคัญที่สุดนะครับจะยื่นที่เป็นทางไว้นะครับเกี่ยวกับข้างหลังโน่นถือว่า อย่างน้อยนึงนะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ถือว่า เชิญเชิญเด้อญาติพี่น้องทั้งใน
ครับสองกับสามพี่น้อง
เพื่อนนะครับ รัตนาพรของว่าปัจจุปัจจัยนะครับ กำลังเปิดการเปิดการตัดอาวิญญาณนะครับ สำหรับผู้ล่วงลับนะครับขอเรียนเชิญ สำหรับผมนะครับ
เอา
ก็จะขอยุติการใส่เสียงประชาสัมพันธ์นะครับที่ว่ายุติการเสียงเสียงรับที่งานประชาสัมพันธ์ต่อไปคือว่างานของเขายุติการใส่เสียงครับขอบคุณครับ
ครับเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับเตรียมจับคู่ให้ก็จะมีเก้า เก้าสอง เก้าสาม ครับ แปดสอง แปดสาม เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ครับส่วนหนึ่งกะมักกะจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มเน้นให้สี่หางนี่พี่น้อง ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อเอา ล่มดีดีพี่น้องล่มเอาหนาวมาส่ง <laughs> ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ครับชุดเต็มก็เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลักหนึ่งมักกระจับเอาได้พี่น้องเด้อเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มจับให้ก็มีเก้าสองเก้าสามแปดสองแปดสามเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ เอาผิดพลาดประการในพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับเอาไปพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม